แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ 16 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทับ ทอ อะ บอ ทับ ทับ ทา ทอ อา ทา ทา ทาง ทอ อางอ ทาง ทาง ทาน ทอ อานอ ทาน ทาน ท่าน ทอ อานอ ทาน ไม้เอก ท่าน ท่าน ทำ ทอ อำ ทำ ทำ ทำไม ทอ อำ ทำ มอ ไอ ไม ทำไม ทำไม ทำเล ทอ อำ ทำ ลอ เอ เล ทำเล ทำเล ทิ้ง ทอ อิ งอ ทิง ไม้โท ทิ้ง ทิ้ง ที ทอ อี ที ที ที่ ทอ อี ที ไม้เอก ที่ ที่ ทีวี ทอ อี ที วอ อี วี ทีวี ทีวี ทุก ทอ อุ กอ ทุก ทุก ทุเรียน ทอ อุ ทุ รอ เอีย นอ เรียน ทุเรียน ทุเรียน เท ทอ เอ เท เท เท่า ทอเอาเทาไม้เอก เท่า เท่า เท้า ทอเอาเทาไม้โท เท้า เท้า เที่ยง ทอเอียงอเทียงไม้เอก เที่ยง เที่ยง เทียน ทอเอียนอ เทียน เทียน เที่ยว ทอเอียวอ เทียวไม้เอก เที่ยว เที่ยว เก่งครับ